ป้าแม่นกจะพาไปดูนะต้นไม้อยู่ในบ้านแม่นกนะแม่ อยู่แบบธรรมชาติโอ้ยคิดฮอดบ้านคัก ตะต้นบักม่วงแม่นกล่ะ ต้นบักม่วง ได้กินหน่วยหลายรุ่นแล้ว ดกดก อีแม่บอกว่า ต้นมะขามก็มีพุ่น ต้นมะขาม ต้นมะขาม ต้นมะพร้าวต้นบักนาวก็มีเด้อต้นบักนาว ต้นบักนาว ต้นบักกูดเด้อนี่ต้นบักกูด บักกูดอะ น้ำปาก ต้นบักกูด โอ้ย หอม หอมใบบักกูดเนาะ หอมใบบักกูดครับ หอมใบบักกูด โอ้ยอยากได้ ใบบักกูดไปอยู่พุ่นน่ะนะ ซื้อเขาเป็นใบใบละบ้านเขาขายเป็น ไปหยิบอยู่บ้านไผก็มีพุ่นน่ะเมืองต้นเพิ่น ต้นโอ้ยพุ่นมะกรูด ต้นกุ้งต้นกล้วย อยู่กับธรรมศาสตร์คิดฮอด อยู่เมืองไทย อยู่เมืองไทยคักแหละ มีแต่แนวกินต้นกงต้นกล้วยพุ่น ต้นกล้วย บ้านเฮา ต้นกล้วยก็มีเด้ พุ่นอ้ายเพิ่นเอาอ้อยเอาหยังมาปลูกเต็มอยู่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันต้นนึง ต้นกล้วย พาไปเบิ่งกะเพรากะเพราดกดก กะเพรา กะเพราว่าซั่น กะเพรากะเพราโอ้ยสะอ่อนเนาะ สะอ่อนกะเพราเนาะ นี่ น้อยนามีหดหน่วยเด้อเห็นบ่ เดี๋ยวเด้อกล้องอยู่ไหน น้อยหนา เห็นบ่ น้อยหนา มีหอดหน่วยแล้วเด้อพุ่น นั่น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 หน่วยพุ่นน่ะ น้อยหนา น้อยหนาเนาะ ต้นกงต้นกล้วยบ่ต้นบักหุ่งโอ้ยมีแต่แนวกิน มา ต้นกงต้นกล้วยหลายหลาย ติบเข่า ติบเข่าเนาะอยากได้เนาะติบเข่าบ้านเฮามีขนมเทียนเนี่ย ขนมเทียน สิแกะให้เบิ่งนะ ขนมเทียนแซ่บแซ่บ แซ่บอีหลี ใส่เค็ม มีใส่เค็มกับใส่หวานเนาะ ใส่หวานเขาเจ้าก็เอาใส่เป็นมะพร้าว มะพร้าวเนาะ ใส่เค็มเนี่ยเขาเจ้าสิเอาใส่ถั่ว ถั่วเหลือง ไปตำตำตำ ขนมเทียน โอ้ยแซ่บ ไม่ได้กินโดนแล้ว มาเที่ยวนี้ได้กินหมดซุอย่าง ได้กินหมดซุอย่าง ฮะ 何これ。
中身ないからさ。
中身ないの。あれ、昨日買ったばかりじゃない？
いや、こっちに全部入れた。
写真撮っていいこれ。YouTube 出していいよ。ダメ？いいよ。こっち来て。เอ้า ลูก ลูกก็บ่ค่อยออกกล้อง เอิ้นมาก็บ่มาพี่น้อง <laughs> เนาะ บ่ยอมออกกล้อง เฮาก็ลุยคนเดียวเนาะ <laughs> นั่นเนาะจ้ะเนาะ กะ โอ้ย มาเที่ยวนี้ได้กินหมดซุแนว อยากได้อันนี้มา ติบข้าว ติบข้าวลายอันนี้เพิ่นซื้อมาจาก ปักไทย ผู้ไทยบ่ ซื้อมาจากผู้ไทย ฮะ 洋服上にありますよ。เดี๋ยวจะมาอัปเดตใหม่เลยจ้า โอ้ย คิดถึงเมืองไทย <laughs> มาแล้วก็บ่อยากกลับ กลับไปแล้วก็บ่อยากมา มันเดินทางลำบากนะจ๊ะเนาะ ต้องนั่งเครื่องบิน จากนาริตะ จากทัชิกาวะ บ้านแม่นกแม่นบ่ จากโตเกียว แล้วก็มานาริตะแม่นบ่ นาริตะแล้วก็มาฮอดสุวรรณภูมิปุ๊บก็ต้องต่อเครื่องขึ้นมาอีก ต่อเครื่องมาอีกเด้ สรุปแล้วก็สิมาจากโตเกียวได้อะ นั่งเครื่อง 9 ชั่วโมงจ้า มาฮอดแล้วก็บ่อยากเมือ เมือฮอดโตเกียว ฮอดญี่ปุ่นแล้วก็บ่อยากมา มันมาลำบากจ้า เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกรอบแล้วจ้าเด้อ ไปแล้ว กดติดตาม กดแชร์ให้แม่นกแหน่ กดไลค์ให้แม่นกแหน่เด้อจ้า ไปละ บ๊ายบาย